สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องเลขเด็ดแอดต่อ ในขณะนี้นะครับนะ ก็มีหลักสูตรหลักสิบบนนะครับพี่น้องนะ นะครับเอามาเบิ่งกันเดินดีที่ สิบงวดติดนะครับพี่น้องก็เอามาให้พี่น้องได้รับชมได้ดูกันเป็นแนวทางกันไป นะครับนะ นะครับก่อนอื่นนะครับ ผมก็ขอฝากคำเตือนด้วยนะครับว่า ทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนะครับแบ่งปันข้อมูลตัวเลขที่ได้จากการคำนวณย้อนหลัง และสถิติเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนะก็ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็โปรด ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับและดุลพินิจด้วยตัวของท่านเองนะครับนะ นะครับมา ทีนี้นะครับหลักสิบบนนะครับนะ สิบงวดติดนี้นะครับนะ มีแป๊กอยู่หนึ่งงวดคืองวดสุดท้ายนะ ให้เป็นสิบบนแต่ไปอยู่สิบล่างดังนั้นนะครับนะ มันมีเมื่อมีบนก็ต้องมีล่างในพี่น้องนะต้องเข้าใจกันนะครับนะว่านะครับนะโมเมนต์ให้ไปตรงๆอยู่บนก็บนนะครับนะ เราต้องประยุกต์นำไปใช้ต่อนะครับนะเอาไปต่อยอดเอานะครับนะเพื่อนๆนะ นะครับเหมือนเดิมนะครับสูตรวิธีคิดวิธีการคำนวณอยู่ช่วง ท้ายๆนะครับก็ดูกันนะครับนะ ที่นี่นะครับนะเพื่อนๆนะ สูตรหวยนะครับมันมีเข้ามันมีหลุดนะเดินดีมาแล้วสิบงวดไม่รู้จะเดินต่อหรือเปล่าก็เอาไปเป็นแนวทางกันเด้ออ่ะมาดูในส่วนของ สูตรนี้กันนะครับนะ เป็นข้อมูลเบื้องต้นกันเด้อครับเด้อ มาดูงวดแรกนะครับ ผมให้ไปที่ศูนย์กับห้านะครับเป็นสูตรเดียวเพียวๆเด้อพี่น้องเด้อ เป็นสูตรเดียวนะครับนะ ตัวเดียวอ่าเป็นสูตรเดียวนะครับนะได้สองตัวนะครับนะงวดแรกได้ศูนย์กับห้าพอออกแปดศูนย์ห้านะครับเข้าไปที่ เลขศูนย์นะครับนะ นะครับก็เข้าไปที่เลขศูนย์นะครับนะตูเป็นงวดแรกนะ ครับ ต่อมานะครับก็คำนวณได้ที่เก้ากับสี่พอออกศูนย์เก้าสามนะครับเข้าไปที่เลขเก้านะครับ ก็เข้าไปที่เลขเก้านะครับนะ ต่อมานะครับนะ ก็คำนวณได้เก้ากับสี่เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนะได้เก้ากับสี่เหมือนเดิมนะครับพอออกหนึ่งเก้าหกนะครับเข้าไปที่เลขเก้านะครับ กสิวงบ่ค่อยกลมมันได้เด้อ <laughs> หมู่นะ <laughs> อาจจะวงบ่ค่อยกลม <laughs> นะเดี๋ยวก็พอดูได้อยู่เนาะ ต่อมานะครับคำนวณได้ที่หนึ่งกับหกผลออกห้าหนึ่งเก้านะครับนะเพื่อนๆนะ เข้าไปที่เลข หนึ่งนะครับ ต่อมานะครับคำนวณได้ที่หนึ่งกับหกเหมือนเดิมนะครับผลออกสี่หนึ่งหนึ่งเนาะ ก็เข้าไปที่เลขหนึ่ง นะครับนะ ก็เข้าไปที่เลขหนึ่ง นะครับ อ่ะ ผ่านมาแล้วหางวดนะครับนะไปดูในส่วนของงวดที่หกกันนะครับนะก็คำนวณได้ที่หนึ่งกับหกนะครับผลออกสี่หนึ่งเจ็ด นะครับ เข้าไปที่เลขหนึ่ง นะครับ ต่อมานะครับก็คำนวณได้ที่ห้ากับศูนย์นะครับผลออกหกห้าสองนะครับก็เข้าไปที่เลขห้าเนาะ ต่อมานะครับคำนวณได้ที่สองกับเจ็ดนะครับผลออกแปดเจ็ดสามนะครับเนาะก็เข้าไปที่เลขเจ็ด นะครับ อ่ะ ก็ถูก มาเป็น แปดงวดแล้วนะครับนะเพื่อนๆนะไปดูในส่วนของ เอ่อ งวดที่เก้ากันนะครับนะคำนวณได้ที่ศูนย์กับห้านะครับผลออกเก้าศูนย์เจ็ดนะครับนะ เข้าไปที่เลขศูนย์ นะครับเข้าไปที่เลขศูนย์ นะครับนะ นะครับนะ มาดูในส่วนของงวดต่อมานะครับนะงวดที่ผ่านมานะครับของวันที่ เอ่อ สิบหก สี่ หกหก นะครับนะ ตัวเลขที่ได้นะครับนะก็คือเจ็ดกับสองนะครับพอเราออกเก้าศูนย์หกส่วนตัวล่างออกเจ็ดหนึ่งนะครับมัน ไปอยู่ที่ล่างนะครับนี่มันไปอยู่ที่ สองตัวล่างนะครับไปเข้าล่างแทนนะครับนั่น บ่งบอกได้ว่านะครับว่า มีบนก็ต้องมีล่างนะครับนะเราต้องการไว้นะครับเพื่อนๆนะ นะครับนี่นะครับนะอ่ะ นะครับอ่ะ เป็น อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับเพื่อนๆก็ ดูเอานะครับนะ เป็นสูตรใหม่นะครับนะ ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ ดูกัน นะครับนะ นะครับเอาไปเป็นข้อมูลกันนะครับนะ ไปดูในส่วนของสูตรหลักสิบบนนะครับนะสูตรวิธีคิดวิธีการคำนวณนะครับนะเป็นยังไงครับมาเบิ่งกันนะครับนี่อ่ะ ก็จะมีนะครับนะ ตามนี้ครับสูตรวิธีคิดคำนวณสูตรหลักสิบบนตัวที่ใช้นะครับนะ นะครับ หลักพันสองครั้งนะครับ หลักร้อยสองครั้งนะครับ สิบบนหนึ่งครั้งนะครับหน่วยบนเอ่อหลักหน่วย หมุน ครั้งที่หนึ่งนะครับหนึ่งครั้งนะครับหลักสิบหมุนครั้งที่ สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยหมุนครั้งที่สามนะครับ สองครั้งอ่ะ อันนี้คือข้อหนึ่งนะครับ ข้อสอง ข้อสามนะครับนี่นะ นะครับมืออาจจะบังนะครับนะเดี๋ยวออกให้ก็ดูกันก็ไปติดตามดูกันเด้อเอามาดูวิธีคิดวิธีการคำนวณนะครับนะ ให้นะครับตัวที่บวกกันมากเนี่ยก็บวกแล้วก็ดึงมาตั้งนะครับ นี่ก็เป็นแปดนะครับ บวกแปด บวกศูนย์นะครับ บวกเจ็ด เจ็ดบวกกันสองครั้งเป็นสิบสี่เอาสี่นะครับบวกเจ็ดของที่ตัวนี้นะครับ นะ มาดูนะครับ แปดบวกแปดเป็นสิบหก หกไปบวกเจ็ด เป็นสิบ สาม สามไปบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ด ไปบวกเจ็ดก็จะเป็นสี่นะครับ เนาะ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปด สาม ยี่สิบ ยี่ แปดสามยี่สิบสี่ ใช่นะครับอ่ะ นั้นก็ได้แล้วนะครับนะอ่ะ ถูกต้องแล้วนะครับ มาดูนะครับแปดบวกแปดเป็นหก หกบวกเจ็ดเป็นสาม สามบวกสี่ สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดก็จะเป็นสี่อ่ะ ได้สี่นะครับนะ และ ห้านะครับนี่คือ หลักสิบบนนะครับนะ ของวันที่สองนะครับ ห้า หก หก อ่ะนะครับ สูตรวิธีการคิดคำนวณก็ตามนี้ครับคือหลักสิบบนประจำวันที่สองนะครับได้มาแล้วคือ คือสี่กับห้านะครับอ่ะแอดเจ้าก็จะมาเขียนให้ตรงนี้นะครับนะในสี่กับห้านะครับเด้อ ก็มารอลุ้นกันนะครับของวันที่สองนะ พฤษภาคมนะมาแรงงานนะครับนะ จะ มาตัวใดตัวหนึ่งหรือเปล่านะครับนะสี่กับห้านะ นะครับเนาะก็ได้สี่กับห้าเนาะในสูตรหลัก เอ่อสิบบนนะครับนะสองตัวมาหนึ่งตัวเด้อพี่น้องเด้อเอาเดินดียาวๆมาดูงวดที่สิบเอ็ดจะมาหรือไม่นะครับ เอาไปเป็นแนวทางกันนะครับนะสำหรับนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะครับนะ ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ครับใครดูสูตรวิธีคิดวิธีคำนวณไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูใหม่เอาเด้อนะครับนะอ่ะก่อนจากกันผมก็ขอฝากช่องนะครับนะช่องเลขเด็ดเอ็ดต่อนะครับนะ ฝากกดติดตามนะครับทุกกำลังใจนะครับฝากกดขอคนละหนึ่งแชร์นะครับหนึ่งไลค์เด้อนะครับนะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ